แล้วมันจะยดใส่ผม ท่านไหมแม่
ไม่เท่าไหร่เลยผมโทรศัพท์ไม่นี่ดิมันรับไม่ทันไม่รู้จะรับยังไงถูกไม่รู้จะพูดยังไงถูกเลย
พอมีแต่ไอ้ดวงเสียงมันไม่มี น่าจะมาเร็วๆนะไฟ ฉันเก็บรถแล้วนะพี่ติมมา เดี๋ยวฝนก็ตกลงมา
ค่ะป้าวันนี้ป้ามาทำอะไรคะ
ก็มาแก้บนให้เทพหนูแดงอะจ้ะ
ป้าบนอะไรไว้คะ
ก็บนพิซซ่า
บนพิซซ่า
จ้ะ
ได้โชคจากอะไรคะ
ได้โชคจาก หนูแดงลูกปิงปองอะ
อืม
ได้มานิดหน่อย
เนาะได้เยอะไหมคะ
นิดหน่อยจ้ะ
เยอะนิดหน่อย
นิดนึงนี่กี่เท่าไหร่กี่แสน
30,000
อ๋อ
แล้วงวดหน้านี้ป้าจะมาอีกไหม
มาสิ ทีนี้ กล้องป้ามั้งแหละ
ได้โชคบ่อยไหมมาที่เนี่ย
ก็นี่แหละโชคครั้งเนี้ยเคยอยู่ว่าครั้งเนี้ยได้ครั้งแรกก็ทีเนี้ยจะมาเรื่อยแหละ ต้องมาอีกเขาต้องให้อีก
เดินทางมาไกลไหม
ก็หมู่บ้านข้างเคียงเนี่ยจ้ะ
แล้วเรารู้ได้ไงครับว่าหนูแดงเนี่ย ให้โชคให้ลาภ
ก็คนที่เขาทุกๆไปเขาก็พูดกันไง
ปากต่อปาก
ปากต่อปาก
ครับ
ป้ารู้ป้าก็มามั่ง
รู้กันแล้วคนยายหลานเหรอ
ระยองหิสั้นจันหิยาวนะสุพรรณหิใหญ่ ไม่ยอมใครหรอก ไม่ยอม ไม่ให้ไปทำอะไร
เรื่องอะไรนะ
เลข5ค่ะ
ไอ้ห้าล้วงอีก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 
เลข5ค่ะ
5 5
7
อ๋อ5 5 7